ชำระแค้นตอนที่ 4 ปิดกั้นอาคม มันเป็นยังไงบ้าง ไอ้จ้อยสะดุ้งเฮือก เพราะมัวแต่จดจ่อความคิดไปที่ไอ้อิน จึงไม่รู้ตัวเลยว่า หลวงพ่อชุมศรีมายืนอยู่เบื้องหน้าตั้งแต่เมื่อไรยามใด พอท่านยิงคำถาม มันก็ตอบติดขัด ตะกุกตะกัก ทุกครั้งมันจะโกหกเรื่องอาการของไอ้อินตามที่เพื่อนขอ ทุกทีมีเวลา แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ ปุบปับหลวงพ่อมายืนอยู่ตรงหน้าแล้วถาม ใครเล่าจะไปหาเรื่องโกหกได้ทัน เอ๊ะ เอ๊ะ อะ อะ ไม่ต้องมาเออ บอกมาว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตายแล้วหรือยัง หลวงพ่อชุมศรีกระแทกเสียงถาม ท่านรู้อยู่ว่าไอ้อินยังไม่ตาย แต่ก็ใกล้เต็มที สายตาคมกริบชำเลืองไปยังต้นทางที่ส่งเสียงโอกอากในห้องน้ำ สั่งเสียงเฉียบขาด ถ้ามันหายใจหายคอคล่องแล้ว พาไปหาข้าที่กุฏิ เอาดาบพ่อมันไปด้วย ครั้งนี้ต้องคุยกับมันหน่อย ว่าแล้วหลวงพ่อก็จากไป ทิ้งไอ้จ้อยเอาไว้กับเสียงครวญครางใกล้ตายของไอ้อิน และความงุนงงสงสัย ดาบอะไร ดาบที่ไหน ครั้นแล้วมันก็ต้องสะดุ้งโหยงสุดตัวอีกครั้ง เมื่อไอ้อินโผล่ออกมาจากด้านในห้องน้ำ ในสภาพที่ไม่น่ารอดได้เกินเย็นนี้ ใบหน้าและอาการมันบอกเช่นนั้นก็จริง แต่ทว่าแววตากล้ากลับต่างกันสุดขั้ว ไอ้อิน ไอ้อิน มึง มึง ไอ้จ้อย กูจะไปพบหลวงพ่อ มึงไม่ต้องตามไป มีอะไรก็ไปทำเสีย นั่น เล่นเอาไอ้จ้อยฉุนกึก ทั้งพระทั้งเด็กวัด มันอะไรกัน เล่นสงครามประสาทกันอยู่หรืออย่างไร คนนั้นก็บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องรู้ คนนี้เองก็ไม่อยากให้มันยุ่ง แต่พอถึงเวลาทีไร มันเองกลับต้องกลายเป็นคนกลางคอยไกล่เกลี่ย ครั้งนี้มันไม่ยอม สุดจะทนกับความไม่รู้อะไรอีกต่อไปแล้ว คิดได้ดังนั้นก็กระชากเสื้อไอ้อินอย่างแรง เป็นด้วยสัญชาตญาณหรืออย่างไรไม่ทราบ ไอ้อินหายวับไปจากตรงนั้น และปรากฏตัวอยู่ด้านหลังไอ้จ้อยปานเล่นกล ซ้ำยังประทับดาบเล่มยาววางพาดบ่า เปิดคมชิดกระเดือกพร้อมเฉือนให้เลือดกระฉูด ดาบเล่มนั้นคมกริบแค่ไหน ไม่ต้องบอกก็รู้ เพียงแค่แตะนิดเดียวเท่านั้น เลือดไอ้จ้อยพลันซึมออกมาละเลงบนดาบ ไอ้อินได้สติชักออกปัดดาบลงพื้น ใช้มือข้างเดียวกันประกบลำคอเพื่อน ว่าพระคาถาห้ามเลือดสมานแผล เท่านั้นเอง คอของไอ้จ้อยไร้ซึ่งบาดแผลใดๆปรากฏให้เห็น ทว่าสายตาเจ้าตัวซึ่งมีน้ำใสๆคลอหน่วย จ้องเขม็งมองไอ้อินด้วยความโกรธหรือน้อยใจ อีกฝ่ายก็สุดจะคาดเดา มึงต้องบอกกูแล้วนะไอ้อิน กูอยู่โดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบนี้ไม่ได้ มึงรู้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งปลอดภัยเท่านั้น ไอ้อินว่าเชื่อกูเถอะเพื่อนมึงเป็นคนเดียวที่กูไม่อยากให้เจออันตรายอย่างที่กูกำลังเจออยู่ ไอ้อินทิ้งคำพูดไว้เพียงเท่านั้นแล้วทำท่าจะจากไปอีก ไอ้จ้อยมันไม่ยอมมันคิดมาดีแล้วกระชากคอเสื้อไอ้อินอีกครั้งเล่นเอาอีกฝ่ายหงายหลังตึง น่าแปลกที่ครั้งนี้ไม่มีอาวุธใดๆโผล่มา และไอ้อินเองก็ไม่หายตัวไปได้ราวกับเล่นกลอย่างก่อนหน้านี้ไอ้เพื่อนเวรมึงพูดหมาๆแบบนี้ได้ยังไงวะรู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีอยากให้กูปลอดภัยไม่อยากให้เจออันตรายแล้วที่กูต้องคอยแก้ตัวให้มึงนี่มันไม่อันตรายเลยใช่ไหม แต่ไอ้จ้อย ไม่แต่เตออะไรทั้งนั้นบอกกูมา ไอ้จ้อยตวาดว่าครั้งนี้มันไม่ยอมแล้วแม้จะทำอะไรไม่ได้แต่มันก็ต้องรู้ให้ลึกถึงแก่นว่าเพื่อนรักและหลวงพ่อที่เคารพเก็บงำเรื่องอะไรไว้มึงเชื่อกูเถอะว่าไอ้จ้อยเรื่องนี้มึงน่ะไม่ควรรู้ไม่ควรเข้ามายุ่งก็กูยุ่งอยู่แล้วหรือเปล่าวะ ไอ้อินสุดปัญญาจะโอ้โลมปฏิโลมเพื่อนรักให้เลิกสนใจเรื่องนี้เสีย แต่ก็จริงอย่างที่ไอ้จ้อยว่าปากบอกมันว่าอย่ามายุ่งแต่ทุกครั้งที่ร่างกายมันแทบแตกสลายจากอาคมที่ใช้แบบเกินตัวก็ไม่พ้นไอ้จ้อยนั่นเองที่คอยดูแลและหาเรื่องเลี่ยงเมื่อถูกถามว่าไอ้อินอยู่ไหนเหตุใดจึงไม่มาทำหน้าที่เยี่ยงเด็กวัดทั่วไป แล้วพอมาถึงตรงนี้กลับปกปิดไม่ให้มันรู้หากเป็นตัวเองแล้วก็คงเคืองอยู่ไม่น้อย เอาเถอะเอาเถอะขอโทษด้วยว่าเพื่อนรักถ้ามึงอยากจะรู้นักก็จะไม่ปิดบังมึงอีกต่อไป เมื่อครู่กูได้ยินว่าหลวงพ่อมาใช่ไหมไปถ้าอยากจะรู้เรื่องทุกอย่างก็ไปกับกู ว่าแล้วมันทั้งคู่จึงตรงไปหาหลวงพ่อสีชุมซึ่งไออินคาดการล่วงหน้าแล้วว่าคราวนี้คงไม่จบแค่ถูกเอ็ดเป็นแน่ ด้วยว่าตนทำเกินตัวอย่างไม่น่าให้อภัยหากมันไม่หยุดยั้งการกระทำแล้วกลับมาเสียก่อนความจริงคงเปิดเผยและมันคงตายไปแล้วแน่ๆยังไงล่ะไอ้ตัวดี เพียงก้าวเท้าขึ้นกระไดกุฏิหลวงพ่อสีชุมเอ่ยทักเสียงกร้าวฟังแล้วไม่ใช่คำถามธรรมดาทั่วไป ทว่าท่านบอกเป็นไปในเตรียมใจเอาไว้เสียมึงต้องโดนด่าแน่ๆไอ้จ้อยนำไปก่อนตามด้วยไอ้อินเดินตามหลังเพื่อนด้วยอาการสงบเสงี่ยมเจียมตัว ก้มหน้าพยายามอย่างที่สุดเพื่อหลบตาหลวงพ่อสีชุมซึ่งเป็นทั้งผู้ให้ชีวิตใหม่และพระอาจารย์สอนสั่งสรรพวิชาต่างๆจากเดิมที่มีอยู่ให้กล้าแกร่งยิ่งขึ้น ทว่าแม้จะหลบหน้าหลบตาอย่างไรจะพ้นได้หรือในเมื่อพาตัวขึ้นมาอยู่ยังชานกุฏิสถานที่อันเปรียบดังลานประหารสำหรับเด็กวัดที่กระทำผิดแล้วในยามนี้ น่องไอ้อินร้าวเผาร้าวรานจนต้องทรุดตัวลงนั่ง เมื่อหลวงพ่อสีชุมตวัดฟาดด้วยหวายอันเก่าอันเดิม หวายเล็กๆ สีค่อนไปทางน้ำตาลนี้ หวดเด็กวัดแสนซนดั่งทโมลิงให้ได้ดีไปแล้วไม่รู้กี่คนต่อกี่คน ข้าบอกเอ็งแล้วไม่ใช่หรือว่าอย่า ทำไมจึงรั้นนัก อยากตายเหมือนพ่อเอ็งจนตัวสั่นนักหรือหึ ไอ้อิน ไอ้อินก้มหน้า ไอ้จ้อยหน้าเหวอ หมายความว่าอย่างไร ที่ว่าอย่าทำประเดี๋ยวจะตายเหมือนพ่อ นี่ปูมหลังไอ้อินมันเป็นมาอย่างไรกันแน่ ไม่ใช่เด็กกำพร้า พ่อแม่ตายเพราะอุบัติเหตุอย่างที่ไอ้อินมันบอกหรอกหรือ ยิ่งเห็นอาการนิ่งเงียบดังว่ายอมรับความผิดทุกอย่างของเพื่อนรัก ไอ้จ้อยยิ่งใจหายหนัก คิดผิดคิดถูกวะที่อยากรู้เรื่องไอ้อินให้ลึกกว่านี้ มันครวญ แล้วจะให้ฉันทำยังไง ปล่อยให้พวกชั่วมันลอยนวลไปเรื่อยๆงั้นหรือ ก็แล้วมันใช่หน้าที่ของเอ็งไหม ที่ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงแบบนั้นนะฮะ หลวงพ่อสีชุมตวัดกลับ พ่อเอ็งสอนอาคมให้เพื่อป้องกันตัว ไม่ใช่เที่ยวใช้ฆ่าคนอื่นแบบนี้ แต่พวกที่ฉันฆ่ามันเป็นโจร มันเป็นพวกชั่วช้า มันไม่สมควรมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ไอ้อินเริ่มขึ้นเสียง คิดในใจวันนี้เป็นไงเป็นกัน เงียบไปครู่ หลวงพ่อสีชุมมองเด็กหนุ่มเบื้องหน้าด้วยอาการหลากใจหลายความรู้สึก ถามเสียงแผ่ว ทว่าเป็นคำถามที่มาจากข้างใน และเป็นคำถามที่หมายใจจะเตือนสติไอ้อินให้รู้ตัว ว่ามันไม่ควรลืมต้นกำเนิดของตัวเอง พวกชั่วช้า ไม่ควรมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ เอ็งหมายความว่าอย่างที่ว่าจริงหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้น พวกชั่วช้าที่เอ็งว่าก็ต้องรวมเอาพ่อแม่ของเอ็งเข้าไปด้วย ถูกไหม ไม่ใช่ พ่อแม่ฉันเป็นคนดี แต่ว่าพ่อแม่เอ็งก็เป็นโจร เป็นโจรเหมือนที่พ่อเอ็งฆ่า เป็นโจรเหมือนคนที่เอ็งไล่ฆ่าเพื่อเอาค่าหัวของพวกมันไปแจกชาวบ้านนั่นละไอ้อิน ย้อนกลับไปราว 10 กว่าปีก่อน ครั้งนั้นหลวงพ่อสีชุมเพิ่งรั้งตำแหน่งสมภารเจ้าวัดที่นี่ใหม่ๆ ขณะนั้นเสือโจรชุมยิ่งกว่ายุง นอกจากบ้านเศรษฐีเจ้าขุนมูลนายพ่อค้าแล้ว วัดก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่พวกมันเลือกจะปล้น ด้วยว่าพระดีพระเก่าของขลัง รวมไปถึงสมบัติชาติราคาสูง ไหนจะพระเครื่องจากกรุเก่าเก็บเป็นสิบเป็นร้อยองค์อีกเล่า เรียกว่าปล้นวัดแต่ละครั้งได้ของมีค่ามากกว่าปล้นบ้านเศรษฐีบางหลังอีกต่างหาก วัดสำโรงเองก็ไม่รอดจากการถูกหมายหัว กลุ่มโจรชื่อดังแห่งพิจิตรคิดปล้นวัดประจำจังหวัดตัวเอง หลังจากเที่ยวสร้างชื่อระบือไปทั่วทั้งเหนือตอนล่างและกลางตอนบน โจรสองผัวเมียแค่นั้น ชื่อเรียกสั้นๆง่ายๆ แต่สามารถขยายความได้ทั้งหมด โจรกลุ่มนี้มีผู้นำสองคนและสมุนเพียงหยิบมือ แต่ก็แข็งแกร่งหาใครเทียบยาก ตัวผัวมีอาคมแก่กล้า เนื่องจากร่ำเรียนกับอาจารย์มาหลายสำนัก นามว่าอิด อาคมซึ่งเป็นที่กล่าวขานจนแทบจะเรียกว่าเป็นอาคมประจำตัว คือการย่นระยะทางย่นเวลา การหายตัวจากที่หนึ่งไปปรากฏอีกที่ได้ในพริบตา แม้สถานที่จะห่างกันกี่สิบกี่ร้อยกิโลก็ตาม ซ้ำยังเด่นในเรื่องของความคงกระพันฟันแทงไม่เข้า และนายอิดมหาโจรร้ายผู้นี้ยังครอบครองดาบอาถรรพ์ยาว6 กำซึ่งโจษจันกันว่าเป็นดาบตั้งแต่ต้นยุคกรุงศรี กล่าวกันว่ายุคทองของนายอิดทั้งเจ้าหน้าที่ทางการและทางเสือโจรที่มีอำนาจอาคมเข้มขลังด้วยกันยังครั่นคราม นายอิดเป็นจอมโจรที่โหดดุฆ่าเจ้าทรัพย์ทุกรายและเอาให้ตายทั้งโคตรจะลูกเมียญาติพี่น้องที่ปลูกบ้านอยู่ในเขตขามเดียวกันหากกลุ่มโจรสองผัวเมียเข้าปล้นจะสังหารไม่มีเหลือ ฝ่ายเมียซึ่งก็เป็นนางโจรเช่นกันมีนามว่าดอกแก้วนับเป็นหนึ่งในหญิงไม่กี่คนที่กล้าเปิดตัวว่าตนเองมีอาคม โจรดอกแก้วเป็นลูกสาวของดำแควน้อยมหาโจรในอดีตนางเจริญรอยตามพ่อและได้พบรักกับนายอิดเมื่อครั้งต่างฝ่ายต่างกลับจากการปล้นแล้วบังเอิญสวนกัน นายอิดเป็นชายคนที่สองที่นางไม่สามารถล้มด้วยอาคมด้วย ฝ่ายนายอิดเองก็ไม่สามารถทำร้ายให้ร่างกายจนสาวดอกแก้วบอบช้ำเกินไปกว่าแก้มซ้ายแดงเป็นปื้นเนื่องจากชกเต็มแรงเพราะไม่รู้ว่าเป็นหญิง ต่อเมื่อผ้าโพกหลุดออกนั่นเล่าถึงกับเข่าอ่อนศรรักปักอกเข้าเต็มๆเที่ยวไล่เที่ยวคือข้ามเขตไปสู่ขอกับนายดำถึงพิษณุโลก ความใจกล้าบ้าบิ่นของนายอิดชนะใจนายดำยกลูกสาวคนเดียวให้โดยเสียแค่ไก่ตัวเหล้าขวด และนับจากวันนั้นชื่อของโจรสองผัวเมียก็กระชอน ตั้งแต่แพร่ลามไปจนถึงอ่างทองอุทัยธานี โจรดอกแก้วมีอาคมเล็กน้อยทว่าเป็นความเล็กน้อยที่เหนือชั้นนางเหาะเหินเดินอากาศได้ปานเท้าติดปีกแม้จะเป็นเพียงช่วงสั้นๆแต่เท่านั้นก็เกินพอแล้วมีครั้งหนึ่งนางถูกล้อมจับโดยเจ้าหน้าที่ของทางการณริมแม่น้ำน่านแถวพระราชวังจันทร์ ครั้งนั้นเป็นความบังเอิญที่ตำรวจพบตัวนางระหว่างเดินตลาด แรกทีเดียวนางโจรดอกแก้วแซงหนีหัวซุกหัวซุนหล่อให้เจ้าหน้าที่คิดว่าพอไม่อยู่ข้างผัวนางก็เป็นเพียงหญิงธรรมดา ทว่าเมื่อได้จังหวะ นางวิ่งข้ามแม่น้ำน่านโดยเท้าไม่แตะผิวน้ำไปอีกฝั่งได้ราวปาฏิหาริย์ซ้ำกระสุนปืนของตำรวจก็ไม่สามารถทำอันตรายใดๆของนางได้อีกด้วย นั่นละเรื่องย่อของโจรสองผัวเมีย พ่อแม่ของไอ้อิน พ่อแม่ที่ทิ้งมันไปตอนอายุ 15 โดยการพามาฝากกับหลวงพ่อศรีชุม ภิกษุที่ทั้งคู่เคารพ เพราะเห็นถึงความเก่งกาจเมื่อครั้งยกโขยงกันมาปล้นวัด แล้วถูกตะเพิดด้วยพระธรรมคำสั่งสอนฉบับเผ็ดร้อน เหาะเหินเดินอากาศได้ก็ช่างเถอะหลวงพ่อหยิบกรวดปาใส่ทีเดียวร่วงพื้นดังนกปีกหักย่นระยะทางย่นเวลาหายตัวได้ก็ช่างเถอะหลวงพ่อเร็วกว่ารู้ด้วยว่าจะหายวับไปโผล่ที่จุดไหนท่านโผล่ไปดักรอแล้วหวดด้วยหวายเล่นเอาแข้งขาอ่อนยวบนั่นเองโจรสองผัวเมียจึงสยบให้กับหลวงพ่อศรีชุมและสลายกลุ่ม ตั้งให้คำสัตย์ต่อหน้าหลวงพ่อว่าทั้งคู่จะไม่ปล้นเขากินอีก และในวันนั้นนางดอกแก้วจึงได้รู้ว่าในท้องของนางยังมีดวงจิตอีกหนึ่งดวงอยู่ด้วย นางท้องอ่อนๆนั่นยิ่งเพิ่มแรงกระเพื่อมในใจโจรสองผัวเมียให้เลิกคิดเป็นโจร จะให้ลูกโตมาโดยถูกตราหน้าว่าเป็นลูกโจรอย่างนั้นหรือไม่มีทาง ทว่าวงการเสือโจรหาใช่นึกจะเข้าก็เข้านึกจะออกก็ออกมันไม่ง่ายขนาดนั้นแม้ทั้งคู่จะวางมือแม้ลูกสมุนทุกคนจะคิดกลับใจและหายหน้าไปจากวงการแต่ความแค้นที่กลุ่มโจรสองผัวเมียเคยสร้างไว้ก็ยังมีผลอยู่ ทั้งคู่ปลูกกระท่อมอยู่ชายป่าห่างไกลผู้คน อยู่ในแดนดินถิ่นฐานที่ไม่มีใครรู้จักหน้าค่าตา ทว่าก็ยังถูกตามตัวจนเจอจนได้ ไม่ใช่โดยเจ้าหน้าที่ แต่เป็นโจรด้วยกัน ก่อนรามือจากวงการโจรสองผัวเมียสร้างชื่อไว้กระชอนนั่นหมายความว่าปล้นที่นั่นที่นี่เอาไว้ไม่น้อย ฉะนั้นสมบัติที่เก็บซ่อนไว้ย่อมมากตาม และไอ้สมบัติที่ว่านั่นละคือเป้าหมายของโจรกลุ่มอื่น โดยเฉพาะดาบอาถรรพ์6กำมือบันเสียนนารายณ์เล่มนั้น ไม่ว่ามหาโจรคนไหนก็อยากครอบครอง และความวุ่นวายที่จำต้องย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆนั่นเอง ยังผลให้นายอิฐหวนกลับสู่วงการอีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะโจรปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ แต่เป็นโจรที่ชิงฆ่าโจรก่อนที่ตนจะถูกฆ่าตาย ชายลึกลับกับอาคมเข้มขลังพร้อมดาบในมือแต่งกายด้วยชุดผ้าหม้อห้อมสีดำสนิท ผ้าขาวม้าที่เคยเคียนเอวและใช้โพกหน้าเองก็เป็นสีดำ โจรผ้าดำนั่นคือชื่อที่ทั้งโจรและเจ้าหน้าที่ขานนามให้นายอิฐ แต่แล้วจะให้ไล่ฆ่าคนอื่นเพื่อให้ตนและครอบครัวรอดนั้นดูจะเป็นทางออกที่ไม่เข้าท่า เมื่ออายุได้7 ขวบนายอิฐให้ลูกชายยกขันครอบครูและสอนวิทยาคมให้หวังเอาไว้ป้องกันตัวเองจากพยันตรายเมื่อสิ้นพ่อแม่แล้ว ไออินเป็นเด็กอัจฉริยะจนแม้แต่พ่อแม่มันยังกลัว สรรพวิชาที่จำเป็นมันสามารถท่องจำได้ในเวลาอันรวดเร็ว เช่นเดียวกันกับศัตรูที่ตามล่าครอบครัวนี้ นับวันก็เริ่มมากขึ้น ต่อให้นายอิดจะฆ่าไปเท่าไหร่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลย ยิ่งพักหลังยังเพิ่มกำลังของเจ้าหน้าที่เข้าไปอีก นั่นยิ่งทำให้ลำบากขึ้นเป็นเท่าทวี และแล้ววันหนึ่งสองผัวเมียพาลูกชายซึ่งกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นมาหาหลวงพ่อศรีชุมที่วัด เอ่ยปากฝากเลี้ยงดูที นับจากนี้ตนทั้งคู่คงไม่มีโอกาสได้อบรมสิ่งดีงามให้อีกต่อไปแล้ว หลวงพ่อศรีชุมนั่งทางในดูก็รู้ได้ว่านายอิดและนางดอกแก้วชะตาขาดตกคอขาด ผนวกเข้ากับแรงอาฆาตพยาบาทของผู้ที่ถูกสองผัวเมียฆ่า ยังผลให้เจ้าอาคมที่ไหนก็ไม่สามารถแก้ดวงได้ นายอิดและนางดอกแก้วรู้ดี จึงชิงพาลูกชายมาฝากพร้อมทั้งทิ้งดาบอาถรรพ์หกกำมือไว้ให้กับหลวงพ่อ ขอร้องก้มกราบแทบเอาหน้าผากแทรกแยกธรณีว่าอย่าให้ลูกชายแตะต้องมันเด็ดขาด ได้ยินเช่นนั้น หลวงพ่อก็ถามกลับว่าเหตุใดจึงไม่เอามันไปทิ้งเสียเล่า นายอิดตอบว่าพยายามหลายครั้งแล้ว แต่ดาบเล่มนี้กลับมาอยู่กับตนทุกครั้งไป กลับมาเองต่อให้ใช้วิธีไหนโยนทิ้งน้ำฝังดิน หรือขุดหลุมศพมหาโจรร้ายพลิกร่างยัดดาบไว้ด้านใต้ลงอาคมกำกับเอาไว้อย่างแน่นหนาพอเช้ามาดาบเล่มนี้กลับปรากฏนิ่งอยู่ข้างกายดังเช่นทุกครั้งอยู่ร่ำไป ดาบเล่มนี้มีอาถรรพ์มันมีชีวิตมีความคิดเป็นของตัวเองมันเคยดื่มเลือดและชื่นชอบในรสสัมผัสขาวคลุ้งนั้นมันอยากได้อีกและรู้ว่าใครจะสามารถกำด้ามวาดเวียงและทำให้มันสมปรารถนาได้ แน่นอนณเวลานั้นไออินไม่ใช่เด็กเล็กที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวใดๆซ้ำยังเป็นถึงลูกชายของสองผู้ขมังเวท มันรู้ดีไม่มีร้องไห้กระจองงอแงยอมรับชะตากรรมของตนเองแต่โดยดี ทว่าไอ้ที่บอกว่ามันรู้ดีนั้นก็เพียงแค่ว่าพ่อและแม่ต้องหนีไปเรื่อยๆและไม่สะดวกให้มันติดสอยห้อยตามไปด้วย และพระภิกษุที่พ่อแม่พามาฝากก็มากด้วยวิทยาคมแก่กล้า การกราบฝากตัวเป็นศิษย์จึงเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวมันที่สุดแต่แล้วหลังจากนั้นเพียงไม่กี่อาทิตย์ข่าวร้ายก็กระจายไปทั่ว โจรสองผัวเมียที่หายเงียบไปนับ10 ปีถูกสังหารแล้วโดยมือมืดที่ไหนไม่เผยตัว และข่าวนั้นก็ทำให้ไออินเสียหลักมันคร่ำเคร่งกับการทบทวนพระคาถาทั้งจากการสั่งสอนของนายอิฐและจากหลวงพ่อศรีชุม และหนึ่งในวิชาอาคมที่ว่ามีอยู่หนึ่งเดียวที่มันฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเข้าถึงขั้นสูงสุด มันสามารถไปปรากฏตัวอยู่ที่ไหนก็ได้ ในตอนไหนก็ได้ ในพริบตาแบบเดียวกับนายอิด หากแต่ร่างกายและจิตใจของมันยังอ่อนแอเกินไป ทุกครั้งที่ใช้วิชาร่างกายมันจึงรับภาระหนัก และที่ทำให้หลวงพ่อสีชุมเป็นกลุ่ม คือดาบอาถรรพ์บันเสียนนารายณ์หายจากกล่องไม้ลงอักขระที่ท่านจารเองกับมือไปอยู่กับเจ้าของใหม่ ดาบต้องการอยู่ในมือไอ้อิน และท่านก็ไม่สามารถเปลี่ยนความต้องการของมันได้อีกด้วย นั่นเองทันทีที่มันได้กำดาบ พลังอันเอ่อล้นแล่นปราดเข้าเกาะกุมกินหัวใจจนเริ่มมืดบอด โจรผ้าดำออกอาละวาดอีกครั้ง แต่จะมีสักกี่คนที่จับสังเกตได้ว่าเป็นคนละคนกัน ทั้งความเกรียวกราด ความแข็งแกร่ง และเครื่องแต่งกาย โจรผ้าดำเปลี่ยนไป เพราะเป็นคนละคนกัน เอ็งก็รู้ว่าคาถาที่เอ็งใช้น่ะมันเกินตัวเกินไป เอ็งยังไม่พร้อม ความแข็งแกร่งของเอ็งกับพ่อเอ็งน่ะมันต่างกัน พอแค่นี้ นี่เป็นคำขาดจากข้า ถ้าเอ็งยังเห็นข้าเป็นครูบาอาจารย์ ยังเคารพข้าอยู่ก็หยุดเสีย แต่ทันใดนั้น หลวงพ่อสีชมปราดเข้าหากดศีรษะไอ้อิน ลงว่าคาถาสะกดแบบหนักหน่วงจัดเต็ม เพียงบทเดียว ไอ้อินพลันกลายเป็นคนธรรมดาไร้คาถาอาคม นั่นยังผลให้มันโกรธจนร้องไห้โฮ จะต่อว่าก็ไม่ได้ เพราะอีกฝ่ายเป็นครูบาอาจารย์และผู้ให้ชีวิต แต่มันแค้น แค้นจัดจะทำอย่างไรได้เล่า ต่อจากนี้กลับไปตั้งใจท่องตำราเสีย อยากจับโจรผู้ร้ายก็ต้องเป็นตำรวจ ไม่ใช่ทำแบบลับๆล่อๆไป หลวงพ่อชุมศรีว่า ไอ้อินไร้เรี่ยวแรงจะตอบโต้ มันนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ตรงนั้น ไม่รู้สึกถึงอาคมใดๆในตัวเองเลยสักนิดเดียว แม้จะพยายามร่ายคาถาแล้วก็ตาม แม่ถ้าจะสอนให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้ ฉันว่าพูดกับมันดีๆก็น่าจะรู้เรื่องนะ ทุกคนหันมองเป็นตาเดียว ทันทีที่เห็นหน้าผู้พูด ไอ้อินสะดุ้งใจ ชายชราผู้สามารถทำลายอาคมของมันได้ง่ายๆ และไม่กี่อึดใจก่อนหน้านี้ ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ ชายชราผู้นี้อยู่ที่ลพบุรี แล้วเหตุใดเวลานี้จึงมาโผล่ที่นี่ได้เล่า เจ้าแสน ลมอะไรหอบมาเราฮึ นมัสการครับหลวงพี่ ชายชรานามว่าแสนกล่าว คุกเข่าก้มลงกราบตามมารยาทก่อนชำเลืองมองไอ้อิน ยิ้มเยาะก่อนกล่าวทักทายเช่นกัน ยังไง งงอะไรฮึ เอ็งทำได้ข้าก็ทำได้ ไอ้คาถาง่ายๆแค่นี้ แค่คาถาย่นระยะทาง นี่หลวงพี่ไม่ได้บอกมันหรือ ว่าคนรุ่นเราเน่ะเขาทำได้แทบทั้งนั้น มันเป็นคาถาพื้นๆด้วยซ้ำไอ้อินมองนายแสงและหลวงพ่อสีชุมสลับกันไปมา ทันทีนั้นความคิดหนึ่งก็แวบขึ้นในสมอง เมื่อทบทวนดูคำพูดของนายแสงเมื่อครู่ ไอ้อินจึงรู้ได้ หลวงพ่อหาได้ตัดขาดมันกับวิชาอาคม แต่เป็นเพียงการปิดกั้นความฉลาดของมันบอกตัวเองให้รู้ว่า หากมันหมั่นฝึกฝนจนสามารถหลุดออกจากห่วงพันธนาการนี้ได้ นั่นหมายถึงมันจะแข็งแกร่งเท่ากับนายอินผู้เป็นพ่อนั่นเอง และคนที่จะช่วยมันในเรื่องนี้ได้ คงไม่ใช่ใครที่ไหน นายแสง ลุงแสง หรือตาแสง ชายชราผู้ย่นระยะทางจากลพบุรีมาพิจิตรตรงหน้านี้นี่เอง <laughs> โอ้ยไม่อยากจะบอกเลย แค่นี้ก่อนนะ ไว้ตามต่อตอนต่อไป สวัสดีครับ